หลังจากที่ปลูกไปได้ประมาณ 2 เดือนครับ ผักหวานในกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ปลูกแบบบ่มีพี่เลี้ยงนะครับ สภาพเป็นแบบนี้นะครับ บางต้นก็นะครับ สภาพที่ผมปลูก ปลูกในป่าแด่นะครับ ในป่า แล้วก็ทีแรกคิดว่าอีปลูกในสวนกล้วยเนี่ยครับ จะกะเอากล้วยมาเป็นพี่เลี้ยง แต่ปลูกบ่เบิดก็ ช่วงนี้ก็เอามาเป็นกลางป่าก่อนนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ใบเหลืองครับ แต่ส่วนมากใบเหลืองนี่ ฤดูนี้ครับ มันเตรียมที่จะผลัดใบนะครับ ผักหวานเราเตรียมผลัดใบ เพราะว่าหลายต้นที่ผมสังเกตเห็นแล้วก็ใบร่วง แล้วก็สิแตกยอดขึ้นมาใหม่คือต้นเมื่อกี้นะครับ อันนี้อีกเป็นต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นก่อนนะครับ ว่าสภาพเพิ่นนี่เป็นแบบใดนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ต้นนี้ก็ลักษณะยอดก็ทีแรกที่ปลูกไปก็ยอดก็สิแห้งคือต้นเมื่อกี้นะครับ ก็นี้ผมใช้การปลูกแบบเพาะก่อนครับ เพาะเมล็ดด้วยการในกระบอกไม้ไผ่นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไม้ไผ่ทั้งกระบอกเลยครับ มาปลูกโดยขุดหลุมให้มีความลึกก็ประมาณ ความสูงก็เข้ากับกระบอกไม้ไผ่กระบอกนั้นๆนะครับ ทีแรกบางกระบอกผมก็ถึงกับศอกก็มีนะครับ ครึ่งศอกก็มีนะครับ ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิรอดบ่นะครับ ยังลุ้นให้เพิ่นรอดอยู่นะครับ แล้วก็บ่มีพี่เลี้ยง ทีแรกก็ใบร่วงนะครับ ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งก็ใบร่วง ก็ตกใจคือกันครับว่ามันสิรอดบ่ครับ แต่ผลปรากฏว่าใบร่วงแล้วเพิ่นก็สิแตกยอดมาเป็นแบบเนี้ยฮะ นี่นะครับ อันนี้ผมเพาะไปประมาณสองเมล็ดนะครับ สองเมล็ดในกระบอกหนึ่งนะครับ ก็เริ่มที่แตกยอดออกมานะครับ อันนี้เพิ่นรู้สึกว่าจะมีแตกออกมาโคน อีกโคนหนึ่งเป็นสามต้น ลักษณะสามต้นนะครับ นี่ครับ ปลูกมุมป่าไว้ครับ คิดว่าอาศัยหญ้านะครับ หญ้าบังแดดให้เพิ่นแด่นะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ ก็เลยมาตัดหญ้า ก็เลยว่าคิดว่ายังบ่ตัดนะครับ ยังบ่ตัดให้เพิ่นเทื่อนะครับ กะอีเอาไอ้เมล็ดดอก เมล็ดแคครับ เมล็ดแคมาปลูก กะว่าอีมาเสริมให้เป็นพี่เลี้ยงเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าแคมันเจริญเติบโตเร็วนะครับ ก็บ่เป็นหยัง เฮาลงผักหวานก่อนค่อยเอาแคมานะครับ ส่วนหนึ่งก็ปลูกในสับว่างของกล้วยหอมนะครับ แต่บ่รู้ว่ากล้วยหอมนี่จะเป็นพี่เลี้ยงเพิ่นได้ดีปานใดนี่ครับ เป็นลักษณะของการเอามาปลูกในเชิงของส่วนให้กล้วยหอมเป็นพี่เลี้ยงครับ กล้วยหอมนี่ปีกว่าแล้วครับ ยังบ่ได้ผลเทื่อนะครับ เพราะว่าแปลงที่ผมปลูกก็คือ มันบ่มีระบบน้ำครับ บอกตรงๆ ก็คือมันบ่มีระบบน้ำ ที่เพิ่นบอกว่าทำการเกษตรให้คิดถึงอันดับแรกก็คือระบบน้ำ แต่ผมบ่รอระบบน้ำ เพราะว่าหนึ่งระบบน้ำก็คือต้นทุนนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มีต้นทุนที่จะผลิตต้นน้ำก็คือ คนนั้นก็คืออีอดเฮ็ดการเกษตรไปเลยนะครับ ถ้าคิดแบบนั้นนะครับ ผมก็เลยมาปลูกนะครับ มาปลูกอาศัยฝนแน่นะครับ ถ้าห่างๆ ไปผมก็อาศัยน้ำนะครับ น้ำบรรทุกน้ำมารดนะครับ การรดของผมก็คือใช้บัวนะครับ ใช้บัวหดผักเฮานี้นะครับ ใช้บัวหดผักของนี้ต่อหิ้วแล้วก็หดลงเบิ่งนะครับ ที่ต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งที่นี่ครับ เอาลองมาเบิ่งนะครับ ประมาณ 2 เดือนแล้วครับที่ลงไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าดูความเปลี่ยนแปลงอีกเทื่อหนึ่งก็แล้วกันนะครับ กับผักหวานที่ปลูกกลางป่าบ่มีพี่เลี้ยง แล้วก็เอากล้วย ส่วนกล้วยนะครับ มาเป็นพี่เลี้ยง แต่ก็ปลูกห่างอยู่ครับ อย่างต้นเนี้ยครับ ก็ประมาณตรงกันก็ประมาณเมตรกว่าๆ นะครับ นะครับ น่าจะประมาณเมตร เกือบ 2 เมตรนะครับ นะครับ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็ระยะต้นที่ผมปลูกก็ใช้ 2 เมตรครับ ผักหวานใช้ 2 เมตร ก็ถือว่าเพิ่นหลังจากที่ผลิใบไป อันนี้ไปก็เริ่มแตกเริ่มอันนี้มาให้ชื่นใจหน่อยนะครับ แต่ต้องลุ้นกันต่อไปว่าเพิ่นสิรอดบ่นะครับ สิรอดบ่นะครับ ถ้ารอดก็ถือว่าวิธีนี้มันใช้การได้นะครับ เพราะว่าผักหวานบางคนเขาว่าปลูกยากนะครับ ปลูกยากคล้ายๆ กับของไอ้ทุเรียนนะครับ เพิ่นว่าก็ปลูกยากคล้ายๆ ทุเรียน ทุเรียนก็ปลูกยากคือกันครับ อย่างต้นนี้นะครับ ที่ผมปลูกก็ใช้กระบอกไม้ไผ่ แต่กระบอกนี้ผมใช้การทุบกระบอกก่อนนะครับ ทุบกระบอกแล้วก็ฉีกให้มันขาดออกนะครับ สังเกตว่าส่วนนี้นะครับ ไม้ส่วนนี้ผมฉีกออกจากกระบอกนี้นะ เพื่ออย่างที่ครับ เพื่อคิดว่าให้รากมันเดินออกมาข้างๆ ได้ดีกว่านะครับ ลองเบิ่งว่าสองวิธีแบบทุบกระบอก กับฉีกกระบอกออกกับบ่ฉีกกับไม้ออกจากกระบอกนะครับ แบบใดแบบนี้ดีกว่ากันนะครับ ก็ปลูกสลับกันไปครับ ตัวนี้ก็บ่ได้ฉีกกระบอกครับ ตัวบ่ได้ฉีกกระบอกก็ยังแตกยอดได้ดีอยู่นะครับ แตกยอดได้ดีอยู่ หรือว่าเป็นช่วงนี้ <laughs> ช่วงผักหวานออกก็บ่รู้นะครับ ยอดเพิ่นกำลังออกดีนะครับ นี่นะครับ ให้เบิ่ง เอาครับ บันทึกไว้ บอกเจ้าของนะครับ <laughs> คือผู้ใดที่เป็นปรมาจารย์ในการปลูกก็กราบขออภัยไว้แด่กันแล้วกันนะครับ เพราะว่าบันทึกไว้เตือนความจำเจ้าของ แล้วก็ไว้ให้เจ้าของศึกษาตัวเองเบิ่งนะครับ ว่าวิธีใดที่มันเหมาะสมแต่ละพื้นที่นะครับ นี่ยอดผักหวานครับ ผสมกับหญ้าอยู่ ขอบคุณหลายๆ ครับ ไปแล้วครับ เมื่อเดี๋ยวนี้ครับ สวัสดีครับ